แยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่
ที่น่ารักทุกคนครับ มีอะไรที่อยากฟังหรือว่ามี request ที่อยากที่จะร้องด้วยกันไหม
ลองด้วยกัน
มีไหม ขอบคุณมากครับแหมท่ามกลางความสนุกสนานที่ไออยากที่จะมอบให้ที่สยามพารากอน Grand Celebration วันนี้ พยายามร้องเพลงสนุกเยอะแยะมากมายเลย request ที่ทุกคนขอมาก็คือ คนดีๆทำไม่ได้ อันนี้ปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยนะบางคนบอกแพ้แล้วพา เหรอเราจะอยู่ที่นี่เราร้องเพลงเศร้าแบบนี้เลยเหรอ ถ้างั้นเอางี้ปรับจังหวะลงมาช้าหน่อยก็ได้แต่ว่าขอแบบสุขสมหวังให้เข้ากับสยามพารากอนนิดนึงได้ไหมเอานะ ทุกคนนะ พร้อมนะ ชอบจังเลยเวลาร้องเพลงแล้วมีคนคาดหวังเนี่ย ไอ้นักร้องคนนี้จะทำอะไรต่อนะ
ว่าฟ้าดินแยกเราเท่าไร ไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกัน ไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมุ่งหมาย ให้เจอ ดีจังเลยพอร้องเพลงช้าทุกคนก็เย็นไปหมดเลย ว่าผู้ใดผู้มาไม่เคย ไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็น ของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอ นิรันดร์ แม่กาลเกตช่วยกันหน่อยครับ สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์นั้นสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้พร้อมกันว่าฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมั่นหมายให้เจอ ผู้ใดผู้มาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์ ขอบคุณทุกคนครับผม